สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องณิชาจะมารีวิว ขนมอีกแล้วกันนะคะ
ขนมอะไรคะ
ขนมไอติมค่ะ
ขนมไอติมค่ะ
เนี่ยค่ะมีอันนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีเยลลี่ด้วยแล้วแถมยังมีไอติมอีกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมากินกันเลยค่ะ ให้ทุกคนรอสักแป๊บนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่รสนี้ลงไปเลยก่อนเลยค่ะ อ่ะมีสองด้าน ลงไป เลย ลงไปเลย อืมนี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อืม ยากมาก อืม อืมอย่าล้ม อืม เนี่ยนะคะ ต่อไปเรานิชาจะมาใส่รสนี้ค่ะ อืม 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 ใส่ทับลงไปเลยนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็จะใส่ทับลงไปอีกนะคะ สตรอเบอรี่ เหนียวมากเลย อืมนี่ค่ะ
แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้าย
แล้วก็ใส่ผงลงไปเลยนะคะ ไหว
เสร็จยังคะ
นี่ค่ะทุกคน
เสร็จยังคะ เป็นหน้าตายังไงขอดูหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โชว์ค่ะ เอาขึ้นมาดูค่ะ
นี่ค่ะ โอ้
กินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะไม่ใช่ของเล่นนะคะเป็นของจริง
อ้าวเป็นของกิน
กินได้เลยค่ะ ว้าว อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวน้องณิชาก็จะใส่นี้ก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย